สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับมาครับมา <coughs> สวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ อีกหนึ่งครั้งหนึ่งคลิปครับ ลงไวหน่อยเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ลุยในส่วนของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยยังไม่ได้ลงสักกระสูตรเลยครับ งวดที่จะมาถึงนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นลาวพัฒนาด้วย คำเตือนครับ ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ ทางช่องเราไม่มีกลุ่มไลน์ครับไม่มีไลน์แอปไม่มีการแนบลิงก์ไม่มีการวางลิงก์และไม่มีการโฆษณาเว็บไซต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับนอกจากโฆษณาจากทาง YouTube เท่านั้น เนาะ การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับให้ได้ชมรับฟังเพื่อความบันเทิงกัน <coughs> มาผมไม่ได้เขียนเวลานะครับเพราะว่านี่เริ่มดูตั้งแต่6 โมงเพราะผมทำประมาณ5 โมงครึ่ง เนาะเดี๋ยวเรามาเขียนผลกันเลยผลเนี่ย ผมจะเขียนให้หมดเลยนะ ผมจะเขียนให้หมดเลย ทุกรอบเลย 92รอบแรก4 8 4 7 2 4 7 4 3 4ดูแค่2รอบนี้นะครับเพราะว่ารอบนี้ไม่ทัน นะ ผมโพสในโพสชุมชนเนี่ยไม่น่าจะมามั้ง หรือผมโพสทันแล้วเดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอ้ย9ไม่ทัน นะครับมันไปทันรอบแรกครับ ดู6 โมงครับ4 8 4 7 2เรียบร้อยลูกรัก นี่ ฟึบ น่าจะมีแค่ตัวเดียวน่าจะมาแค่ตัวเดียว นะ รอบสุดท้ายครับ4 7 4 3 4เนี่ยไม่มาก็คือมารอบเดียวก็ทันนะครับ ดีใจเหมือนกันอุตส่าห์ชอบ69นะ ทัน7227คิดอะไรไม่ออกก็7227ไว้ก่อน อันนี้เป็นวันที่ 6 นะครับ เลข 4 ก่อนนะครับ ตัวแรกครับ 0 7 8 72 ลูกรักอยู่แล้ว โอเคครับ ยังไงก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับกดถูกใจให้กับทางคลิปนี้ด้วยนะครับโชคดีมีชัยทุกคนทุกท่านครับรอติดตามรับชมรับฟัง กันในคลิปต่อไปน่าจะเป็นในส่วนของพรุ่งนี้นะเป็นสลากกินแบ่ง รัฐวิสาหกิจลาวพัฒนาล่าสุดนะครับ2อะไรนะ1หรืออะไรนะ22224เข้าเต็มๆครับ เต็มๆนะงวดที่แล้วเต็มๆเลย นะเนี่ย24นะครับ2442นี่ เดี๋ยวพบเจอกันนะครับเดี๋ยวพบเจอกันใน คลิปต่อไปโชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ